สวัสดีนักเทรดมือใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาให้ทริคสามข้อในการเทรด Binance Liquid Swap ยังไงให้ได้เหรียญเพิ่มและมีกำไร ในการเทรดครั้งนี้นะคะ ก็คือ สามข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะที่ทุกคนสามารถนำเอาไปใช้ได้ แล้วสามารถเก็บเหรียญเพิ่มได้ ข้อแรกคือ เหรียญที่ไม่ใช่ Stable Coin หากมูลค่าแชร์ พี เอ็น แอล ติดลบ เราจะได้เหรียญเพิ่ม ข้อสอง หากเหรียญเป็น Stable Coin มูลค่าแชร์ พี เอ็น แอล จะต้องเป็นบวก เราจะได้เหรียญเพิ่ม แล้วข้อสุดท้าย ราคาของเหรียญที่เราลงจะต้องลง เราจะได้เหรียญเพิ่ม โอเคไหมคะ สามข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบสมมุติฐานให้ดูว่า สาม สมมุติฐานนี้เป็นจริงหรือเปล่า เราไปดูคลิปที่เราได้ทำกันไว้เลยค่ะ
มาเริ่มข้อสันนิษฐานแรกนะคะ ถ้ามูลค่าแชร์ พี เอ็น แอล ติดลบแล้วเหรียญไม่ใช่ Stable Coin เราจะได้เหรียญเพิ่มจริงไหม คือตอนที่เราลงเนี่ยเราลงเหรียญ ด็อก ไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เดี๋ยวเราจะลอง redeem ดูนะคะ ว่าเหรียญจะเพิ่มมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไหม เราก็ไปที่สูงสุดแล้วกดแลก กดแลกด็อก เห็นไหมคะ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามแปด ได้เหรียญเพิ่มจริงๆ แสดงว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้ถูกต้อง โอเค ข้อนี้ผ่าน ต่อไปมาดูข้อสันนิษฐานข้อสองกันบ้างนะคะ ที่บอกว่าถ้าลงทุนคู่กับเหรียญ Stable Coin เนี่ย มูลค่าแชร์ N พี เอ็น แอล เนี่ย ต้องเป็นบวก เหรียญถึงจะขึ้น นั้นมาดูตอนที่มันลบก่อนแล้วกันเนาะ พอดีเราโชคดีที่เห็นว่ามันลบตอนนี้ มันลบอยู่เนาะ เดี๋ยวเราลองรีดีมดูนะคะ เหรียญเนี้ยคือเราลงไปที่ อ่า สี่ร้อย เหรียญ ลงเหรียญเวียดไปที่ สี่ร้อย เหรียญเนาะ มันเข้าแก๊ปไหมเนี่ย ถ้าลงคู่กับ Stable Coin ค่า พี เอ็น แอล บวกเราจะได้ขึ้น อันนี้เมื่อกี้นี่คือ พี เอ็น แอล ลบใช่ไหมคะ ก็เราก็ได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาที่ สี่ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หกแปดเก้า เพิ่มมา หนึ่งจุดศูนย์หกแปดเก้า เพราะว่าเราลงไป สี่ร้อย เหรียญ แสดงว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้ไม่แน่นอนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูถ้ามันบวกล่ะ เราดูก่อนเนาะว่ามันมีอันไหนบวกบ้าง อ่ะ ดูข้อนี้นะ นี่ เอ็กซ์ อาร์ พี คู่กับ Stable Coin ถ้าแชร์ พี เอ็น แอล เป็นบวก เราจะได้เหรียญขึ้นจริงไหม ลอง redeem ดูเนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ตอนที่เราลงไปก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งนะคะ เราลงไปที่ สิบแปดจุดสามหนึ่ง เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเหรียญมันจะเพิ่มขึ้นไหม อ่ะ สรุปว่าเหรียญไม่เท่ากับที่เราลงไป คือลดลงมานิดนึง ตอนนี้ก็คือ สิบแปดจุดสองห้า แสดงว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้คือไม่แน่นอน เราก็เอามาอ้างอิงไม่ได้ เราไปทดสอบสมมุติฐานข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ อ่ะ มาดูสมมุติฐานข้อสุดท้ายที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ ถ้าเหรียญไหนที่เราลงไปใน Liquid Swap แล้วราคามันลง ก็เท่ากับว่าเราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้น
และนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของ อ่า มูลค่าของเหรียญที่เราลงนั้น มีการลงที่เยอะขึ้น เราก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ ตอนนี้ลบไป เจ็ดจุดสี่สอง ก็ตรวจสอบดูว่าใช่ไหม ลองรีดีมดูนะคะ เห็นไหม ได้เหรียญด็อก หนึ่งห้าสองเก้า เป็นการทดสอบสมมุติฐานได้อย่างดีว่า ยิ่งราคาของเหรียญที่เราลง ลงไปเยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นเท่านั้น